ระหว่างการเตะบอลของเม่นสองตัวที่มีการทายระหว่างคู่บราซิลกับชิลีผลจะออกมาเป็นอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูกันค่ะ
สนับสนุนโดย การ์นิเย่เมนแอคโนไฟ บิชรอนแคปซูล ศูนย์บริการรถยนต์ไทยพลัส เครื่องดื่มเปปทีน สี่พัน และเครื่องดื่มเปปทีน แปดพัน
เคยคิดบ้างไหมว่าเงินของคุณแต่ละเดือนหมดไปกับอะไรบ้าง เริ่มต้นกำหนดอนาคตทางการเงินของคุณกับ Define by ยู โอ บี ด้วยแผนการออมกับกลุ่มธนาคารระดับโลกที่ให้เงินของคุณเติบโตขึ้นอย่างมั่นคง รับดอกเบี้ยสูงสุด ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมศก
ยุคดิจิตอลอุปกรณ์ไอทีมีเยอะไฮไลท์ที่ซีไว้ใจก็อาสกิเนี่ยแหละค่ะ ฟิล์มกันรอย สไลด์ลื่น ไม่สะดุดไม่ต้องกังวล กับรอยขีดข่วนหาซื้อง่าย ที่ร้านใกล้บ้านคุณอาสกิ ฟิล์มกันรอยที่ซีแนะนำ
เปิดฝาบิงสิคะ
บีอิงให้มากกว่าความสดชื่น แจก Samsung เอส ห้า และ Baby G หกสิบ วัน พิมพ์ ดอกจัน สี่ห้าสาม ดอกจัน รหัสใต้ฝา สิบเอ็ด หลัก ตามด้วยสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกลุ้นรางวัลกว่า สอง ล้านบาท ถึง สิบสอง กันยายนนี้
น่าลุ้นนะ
ต้องอย่างนี้ เอ เจ Set Top Box คมชัดบาดใจคุณ พระเอกตัวจริงของผม
วิปมาแล้ว ว้าว
วิปใหม่ สูตรความหอมกลิ่นอายฝรั่งเศส พร้อมพลังสะอาด
หอมพุ่งไปเลย
พื้นก็วิ้งกลิ่นก็ปิ๊ง
มาแล้ว พรีเวล พัดลมปรับอากาศระบบไอน้ำที่ไม่มีละอองน้ำให้คุณได้สัมผัสอากาศที่เย็นสบายกว่า มอเตอร์และใบพัดออกแบบมาอย่างมีประสิทธิภาพใช้งานในที่โล่งแจ้งหรือในร่มได้หลายสถานที่ดีไซน์สวยหรูถูกใจคุณ พรีเวล เย็นกายสบายตัวไม่ต้องกลัวกินไฟ
ชูโฟติกเครื่องสำรองไฟฟ้ามาตรฐานอุตสาหกรรม ชูโฟติกเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติ ชูโฟติก ยู พี เอส แบตเตอรี่ ชูโฟติกเครื่องกำเนิดไฟฟ้าดีเซล ชูโฟติกโซลาร์เซลล์และระบบพลังงานทดแทน ชูโฟติก Power Quality Solution
ปลวกยุคเนี่ย แกร่งนะ
น่าปลวก ใครอ่ะ
แต่อาร์ตไหม แกร่งกว่า แรงซอกซอนอาร์ตไหม
ไวไวรสหมูสับ ไม่ธรรมดาครบเครื่อง เข้มข้นเส้นก็เหนียวนุ่มอร่อยเอาเรื่องครบเครื่องหมูสับไวไวรสหมูสับ
อร่อย
เอาเรื่อง
ลองไหม
วันนี้ต้องมาพิสูจน์ว่าทำไม Accord Hybrid ใหม่ ถึงเป็นยนตกรรมที่ใครก็อยากจะมาทดลองขับลิต้าว่า Accord Hybrid ดูสวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบาย แล้วก็ยังประหยัดน้ำมันอีกด้วยค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าเทคโนโลยีไฮบริดที่คิดค้นมาเพื่อประหยัดน้ำมัน จะขับขี่ได้เร้าใจขนาดนี้ ลิต้ามั่นใจมากเมื่อรู้ว่าเขารับประกันแบตเตอรี่ถึง สิบ ปี แถมยังรับประกันทั้งระบบไฮบริดอีก ห้า ปีด้วยค่ะ แล้ววันนี้ลิต้าก็ได้พิสูจน์แล้วค่ะว่า Accord Hybrid ใหม่ เป็นยนตกรรมที่สมบูรณ์แบบที่สุดจริง ๆ ค่ะ
ว่ารักไม่ยอมเปลี่ยนแปล
บล็อกโคเนอร์ทรีโอ
ง
Rich and Smooth
จินตนาการคือจุดเริ่มต้นการสร้างสรรค์ คุณต้องการอะไรบนเส้นทางที่จะเชื่อมโยงจินตนาการกับความเป็นจริง เราเชื่อว่าทุกความคิดไม่ไกลเกินเอื้อมถึง ปูนตราช้าง นวัตกรรมปูนโครงสร้างช่วยสร้างทุกสิ่งให้เป็นจริงได้ ปูนตราช้าง คุณภาพที่ไม่เคยหยุดนิ่ง
โนเกีย เอ็กซ์ สอง ล่าสุดจากตระกูล X ให้คุณสนุกมันทันโลกกว้างกับหลายแสนแอป Android พร้อมบริการดีๆ จาก Microsoft มาปลดปล่อยอิสระให้เต็มที่กับ Nokia เอ็กซ์ สอง ได้แล้ววันนี้
สนับสนุนโดย เอฟ บี Hybrid Battery Happy บนดีแท็กไทรเน็ต ฟิล์มกรองแสง Extra Co เอ็กซ์ ไฟว์ Collection คาพีคเล็กโต
คุณผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้นะครับมาติดตามกระแสฟุตบอลโลกนะครับซึ่งก่อนที่เราจะไปดูผลการแข่งขันคู่เมื่อคืนนี้